คะน้ำแข็งพร้อมเห็นไหมคะ อันนี้แก้วที่สี่ทุกคนแก้วที่สี่ชนแก้วนะคะก็อยากสวยเหมือนครูอยากใส่ปิ๊งวิงวับแวบแวบอย่างครูนะคะทุกคนค่ะจัดไปค่ะวันละ6 เม็ดนะคะอย่าได้รอจัดไปเลยนะคะอ่ะวันนี้เมื่อกี้นี้เข้าไลฟ์พี่สายทุกคนรู้จักพี่สายไหม ครูน่าจะอยู่ในไลฟ์พี่สายคนเดียวนะเมื่อกี้นี้นะคะ ครูคะมีคนกินสินค้าเราอะค่ะแล้วแบบว่าเขาหายเจ็บหายปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยแบบแล้วเขาก็หายเจ็บหายปวดทีนี้เขาอะค่ะมาบอกว่าสงสัยใส่สเตียรอยด์แน่นอนเลยอะไรแบบนี้ อันนี้พี่สายเล่าพี่สายเล่านะคะแต่พี่สายเขาก็เล่าแบบนี้ค่ะสงสัยใส่สเตียรอยด์แน่เลยแล้วพี่สายเขาจะเป็นคนพูดเพราะเขาเป็นคนถือศีลห้านะคุณแต่เวลาครูเล่าค่ะครูก็จะเล่าแบบนี้สงสัยใส่สเตียรอยด์แน่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ feeling นะคะเสร็จแล้วค่ะพี่สายก็เลยบอกว่า คุณคะเขาเอาไปตรวจสอบแลบไม่รู้กี่แลบนะคะเอาพี่สายไม่ได้ตอบแบบนี้ครูตอบเอง <laughs> พี่สายบอกว่าไม่มีค่ะนะคะเขามีเลขอย.เขามีมาตรฐานค่ะพี่สายตอบแบบนี้ค่ะนะคะแต่ไม่ได้ค่ะครูก็ตอบครูเขียนต่อไปในไลฟ์ของพี่สายนะคะด้วยแบบว่า นะหนังสือมันก็เขียนได้แค่เป็นตัวหนังสือเนาะครูก็ตอบไปว่าโอ๊ย คุณเอ้ยเขาเอาไปตรวจสอบไม่รู้กี่สิบแลบ นะคะคุณคะเขาส่งไปทุกภาคให้เอาไปตรวจหาสารสเตียรอยด์หาสารหนูหาสารปนเปื้อนหาสารลดความอ้วนหาสารอะไรที่เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยคุณคะเขาตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบจะไม่รู้จะตรวจสอบยังไงแล้วนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องอะไรมากค่ะหมอปุ้มเอาไปตรวจสอบเองเลยนะทุกคนนะ ตอนนั้นหมอปุ้มไม่กล้ากินไม่กล้าขายทุกคนหมอปุ้มแอบเอาไปตรวจ <laughs> เขาเป็นหมอเนาะเดี๋ยวมันจะมาทำร้ายอาชีพเขาใช่ไหม เขาก็เอาชาเอาอะไรเราไปตรวจทุกคนเพราะฉะนั้นถึงขั้นหมอตรวจแล้วคุณไม่ต้องตรวจแล้วมั้งกินสบายใจสบายใจ นะคะเราไม่ใส่สารสเตียรอยด์ค่ะเพราะเรากินเองคุณกินเองอันนี้แค่เอามาโชว์แค่อันที่ทิ้งแล้วไม่ได้เอามาโชว์เนาะใครที่มีแผงยังไม่ทิ้งเอามาโชว์หน่อยนะคะ ของครูค่ะบอสเห็นไม่ได้เลยบอสเอาทิ้งเกี้ยงตับเกี้ยงตับนะคะก็เหลือแค่ที่แบบ คือครูกินวันละ2 4และก็6นะคะแล้วแต่อารมณ์เลยแล้วแต่แบบจำได้นะคะจำได้ก็6จำไม่ได้ก็4จำไม่ได้เลยก็2เพราะว่าเช้ามาขาดไม่ได้อยู่แล้วค่ะเช้ามาต้องกินค่ะเพราะครูกินน้ำเยอะ แคปซูล2เม็ดน้ำปับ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 นะคะน้ำคุณจะต้องมีไว้ในห้อง2ขวดลิตรใหญ่ๆอะค่ะนะคะต้องเอามาไว้เลยเพราะว่ากินน้ำทุกวันกินน้ำตื่นมากินน้ำกินน้ำกินน้ำนะคะอ่ะทีนี้เห็นไหม พูดเรื่องพี่สายไปเนาะคือเข้าไปฟังไลฟ์พี่สายแล้วทีนี้คนที่เขากินสมุนไพรเขาบอกว่าเฮ้ย ทำไมกินไปแล้วถึงดีอย่างนั้นดีอย่างนี้หายปวดอะไรแบบเนี้ยหุยใส่สเตียรอยด์แน่เลยนะคะเพราะถ้าไม่ใส่สเตียรอยด์อ่ะ ก็ไม่น่าจะแบบเฮ้ยได้ผลแบบนี้เปล่าอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคะเราอะค่ะนะคะแจ้งได้เลยนะคะว่าเราตรวจสอบหาสารสเตียรอยด์แล้วเราไม่ใส่สเตียรอยด์ค่ะมันเป็นสมุนไพรแท้ๆทุกคนมันเป็นสมุนไพรที่ก็เป็นสมุนไพรเป็นพืชเป็นผักเป็นหญ้าพวกนี้ค่ะนะคะแต่มีชื่อเฉพาะมีการปลูกเฉพาะมีฤดูกาลมีสีสันมีคุณสมบัติมีสรรพคุณอะไรพวกนี้นะทุกคนนะขนาดเรากินหญ้าหญ้ายังมีสรรพคุณเลยคุณหญ้าหวาน แล้วเล่าเรื่องชานิดนึงนะคะชาชงสมุนไพรนพเก้านะคะกินก่อน ทำไมกินเย็นนะคะเพราะว่าใส่มะขาม ทุกคนคะ เสียงกลืนนะคะผู้ดีมากนะคะเกิดมาเป็นผู้ดีจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ชาชงของเรานะคะมีคนบอกว่าใส่น้ำตาลนะคะมีไขมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณคะมันหวานเพราะหญ้าหวานนะคะแล้วหญ้าหวานคุณเคยไปดูคุณสมบัติของหญ้าหวานไหมหญ้าหวานคุณคะครูยังเคยงงเลยตอนที่ครูศึกษาใหม่ๆเฮ้ยหญ้าหวานช่วยลดน้ำตาลในเลือดโอ้ยเอากระดิ่งกระดิ่ง กระดิ่งอยู่นี่ หญ้าหวานช่วยลดน้ำตาลในเลือดทุกคนไปดูกันหรือยังคะเคยเข้าไปศึกษาไหมคะว่าหญ้าหวานนะคะนอกจากที่จะใช้แทนน้ำตาลนอกจากจะใช้แทนความหวานแล้วหญ้าหวานนะคะเขามีสรรพคุณของเขาอะค่ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดทุกคนบ้านครูนะคะมีหญ้าหวานเป็นกระปุกกระปุกกระปุกเลยค่ะเพราะว่าครูค่ะตอนนั้นไปเรียนไปศึกษาเรื่องของ สมุนไพรแล้วครูก็หลงรักสมุนไพรทุกคนครูมีหมดละค่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ แล้วก็ไม่สกัดค่ะทุกคนป่นแท้ๆนะคะ มีบ้านครูมีครบค่ะคือเป็นคนที่หลงไหลมากเป็นคนที่ชอบเลยนะคะทีนี้ พอกินแล้วปุ๊บนะคะมันก็จะ ขับลมนะคะพอเอาลมอะไรไม่ดีไม่ดีออกคุณคะมันจะผิวใสสว่างหน้าสวยนะคะบวกกับแอปไปอีกโอยิ่งโลสว่างโลใหญ่เลยทุกคนทีนี้เขาก็บอกว่าอุ้ยชานพเก้าน่ะ สงสัยจะใส่น้ำตาลนะคะเพราะหวานอะไรประมาณนี้นะคะเด็กก็กินได้ทุกคนไปดูต้นบุญนะต้นบุญกินสูตรเข้มข้นนะคะต้นบุญลูกแม่จ๋ากินสูตรเข้มข้นจืดไม่กินจางไม่กิน เอาสูตรเข้มข้นคุณดูนะคะแข็งแรงโคตรโคตร ไปดูต้นบุญนะหล่อมากเด็กอะไรไม่รู้เริ่มแบบเริ่มโตเริ่มหล่อเริ่มหล่อเริ่มหล่อทุกคนแล้วฉลาดมากคำพูดคำจานี่ หน้าตีหน้าหยิกทุกคนเด็กนี่แหละลูกนพเก้าเป็นแบบนี้ทุกคนใครมีลูกมีหลานเหลนหลนอยากให้ฉลาดนะคะ บอกเลยให้กิน อยากให้ลูกมีสติปัญญาเป็นเลิศอยากให้ลูกแบบไม่ปวดหัวอยากให้ลูกแบบหลับสบายอยากให้ลูกกินไปเถอะนะคะเพราะว่าเราเอาของดีให้เขากินมันไม่มีสารเคมีมันไม่มีคือดีกว่าให้เด็กไปติดน้ำอัดลมนะทุกคนนะยิ่งเขาติดน้ำอัดลมยิ่งเขาติดน้ำหวานคุณยิ่งต้องให้เขากินนะเพราะว่ามันจะได้ขับสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการออกไงทุกคนเข้าใจไหมลูกเราเนาะโอ้โหเด็กเนาะช็อกโกแลต โกโก้ อะไรอย่างเงี้ย ของคู่กันถ้าเราให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยในการแบบว่าเฮ้ยดึงของไม่ดีออกทุกคนขับของไม่ดีออกนะคะเพราะฉะนั้นให้กินไปนะทุกคนนะ